สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของค่าย DABAN Model นะครับ 8816 นะครับ สเกล1:100 นะครับ ตัวนี้จะเป็น แอสเทรีย Type F นะครับ ก็เป็นงานก๊อปนั่นแหละฮะ เป็นก๊อป Metal Build นะครับ แต่ว่า แอสเทรียเนี่ยถ้าจำไม่ผิดของ Hobby Star ก็มีนะ อันนั้นจะเป็นในแบบ Avalanche นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพิ่มในส่วนของ GN Shield น่าจะ 8 ชิ้นนะสำหรับตัวนี้ และที่เห็นเอามาโชว์ก่อนเลย อันนี้คู่มือนะครับ มาจากของทางร้าน Pre Gundam นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของร้านอื่นๆ อาจจะต้อง ถ่ายเอกสารเอาเองนะครับ แต่ทางร้านของ Pre Gundam เขาปริ้นมาให้เลย ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ทำปกทำอะไรดีมากนะครับ ปกอันนี้เป็นเหมือนแบบงานนักศึกษาเลย แจ๋วแจ๋วนะ ก็คือเย็บเล่มมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาแผงนะครับ มี2หน้านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการต่อ นี่ก็ มีการบอกว่าให้เตรียมแผงอะไรมาก่อนด้วยนะครับ ถึงจะเอามาต่อ ขั้นตอนในการประกอบถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นโล่เนี่ย ก็ต้อง8ชิ้นนะครับ แล้วก็ผมได้ดูรีวิวของทางจีนนั่นแหละ สวยดี คือตัวเนี้ย มันทำท่า pose action ได้เยอะนะครับ แล้วก็มีดาบตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเรียกว่าดาบผ่าเรือรบมั้งนะฮะ ก็มีตรงนี้มาให้ ก็คือถ้าเป็นของตัว Avalanche ก็จะมี Avalanche Exia นะฮะ เยอะขั้นตอนในการประกอบนะครับ นี่ ก็คือที่อันนี้ไงนี่ไงโล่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  นี่ คือผมดูรีวิวมา <laughs> เลยก็เลยอยากได้ประมาณนั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้นนะฮะ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการติด decal นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย Action Base มันไม่มีลวดลายนะครับ ผมก็สั่ง decal เพิ่มไปแล้วนะครับ ก็โดนไปอีกประมาณ 200 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า สำหรับกล่อง 8816 เนี่ย เป็นกล่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมันประมาณ 60 คูณ 30 เซน นี่ก็คือของทั้งหมดนะครับในกล่องเลย กล่องทั้งหมดเนี่ย ในแผงประกอบเนี่ยมันจะเน้นเป็นทางโทนสีแดงนะครับ ก็จะมีหลายเฉดอยู่นะครับ แล้วก็บางชิ้นส่วนจะทำเป็น metallic มาให้อย่างตรงนี้นี่ เห็นได้ชัดเจนเลยเป็นแดงเข้มเป็นชิ้น metallic เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆแน่นอน อันนี้มานับถุงกันก่อนนะครับ คราวที่แล้วเนาะ นาตาคุนะฮะ ก็โดนแจ็คพอตไปนะครับในส่วนของชิ้นขาว อ่ะอันนี้ก็เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นฐาน Action Base ซึ่งไม่ได้มีลวดลายอะไร แต่ว่าผมสั่ง decal ไปแล้ว เดี๋ยวเอามาติดตรงนี้มีลวดลายเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ก็ Action Base ก็มาในรูปแบบของ Metal Build นะครับ ก็เป็นงานก๊อปนะ อ่ะถุงที่2นะครับ 3 4 5นี่ มี decal น้ำมาให้ด้วย 6 อันนี้ก็ทำเป็นสี metallic มาให้นะ 7 8 9 10 11 12 13 14 ถุงสวยๆ ทั้งหมด 14 ถุงนะครับ และนี่ก็คือแผงทั้งหมดนะครับของ1ต่อ100 ASTRAEA Type-F นะครับ ค่ายดาบันนะครับ ทั้งหมดเลยจะมีทั้งหมด 33 แผงนะฮะเลขจำง่ายนะครับ โดยที่มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโฮโลแกรมนะครับ ซึ่งจะต้องใช้คู่กับตรงนี้ แผ่นสติกเกอร์สีเงินเงินเงาอันนี้นะครับว่าผมต้องใช้คู่กันนะครับ ตรงนี้ ตัวโฮโลแกรมก็ ไม่น่าจะใช้งานยากมั้งนะครับ ตามนี้ อันนี้คือจบไปส่วนหนึ่งนะครับ มีตัว Beam Saber นะครับ ที่เป็น part ใสนะครับ สีชมพูตรงนี้แข็งๆหน่อยนะครับ จะมีทั้งชิ้นยาว 2 อันนะครับ ชิ้นสั้น 2 อันนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นลวดอันนี้นะครับ ไว้ติดกับอาวุธ น่าจะเป็นอาวุธลูกตุ้มนะครับผม นี่เส้นลวด อันนี้ระวังหายนะครับ แต่ถ้าหายก็คงไม่เป็นไรมั้งนะ แล้วก็ในส่วนของชิ้น PC นี่ PC จะเป็นอย่างนี้แข็งๆนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า งานนี่ค่อนข้างหยาบ <laughs> แข็งเป๊กเลยคือแข็งกว่าของทางค่ายซูเปอร์โนวานะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ต่อไปล่าสุดของงานค่ายดาบันก็คือตัวบูเฟมใช่ไหมที่ผมทำแขนหัก ตัวนี้เท่าที่ดูรีวิวของคนอื่นๆนะฮะก็ยังไม่มีปัญหานะ หวังว่าคงไม่มาแจ็คพอตที่ผมนะครับ ย้ายมาดูฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Action Base นะครับ นี่ ก็เป็นฐานที่ทำลอกเลียนแบบจากทาง Metal Build นั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่2แผงนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย ที่เราเห็นตรงกลางนะครับ ที่เป็น part ชิ้นสีแดงส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชิ้นโครงนะครับ แล้วก็ชิ้นเกราะของลำตัว ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ part อาวุธต่างๆ ตรงนี้เลย เรามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้มันจะเป็น part เบิ้ลคู่มานะครับ จะเป็นในส่วนของ part อาวุธคล้ายๆบาซูก้านะครับ จะเป็นลำกล้องยาวนะครับ จะเป็นคู่กัน ในนี้มันเขียนเป็น ABS แต่ผมดูแล้วมันก็ไม่น่าใช่ ABS นะครับ พวกตรงนี้จะเป็น GN Source นะ คือมันอ่อนเกินไปที่จะเรียกว่า ABS ได้นะครับ ตรงนี้ คู่หนึ่ง ตรงนี้เป็น part ปืนอีกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ จะมาอีกคู่หนึ่งเป็น part ชิ้นสีเทานะ ก็เขียนเป็น ABS นะ ใช่ไหม โอเค เขียนเป็น ABS นะ แต่ก็อย่างที่บอกมันอ่อนเกินไปที่จะเรียกว่า ABS สำหรับร่องลายรายละเอียดอะไรต่างๆ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น part ชิ้นที่เหมือนจะดูเคลือบๆมานะฮะ เคลือบเงามานะครับ ก็เป็นในส่วนของ part อาวุธ เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น part อาวุธนะฮะ อันนี้ก็จะดูเคลือบมาอีกทีเป็นสีแบบ metallic นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของดาบผ่าเรือรบนะฮะ ตรงนี้ คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ อีกคู่หนึ่งนะครับ part ชิ้นสีเทา แล้วก็ตรงนี้จะเป็น4แผง นี่4แผงนี้จะเป็นในส่วนของโล่ นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ยังเป็นในส่วนของดาบผ่าเรือรบอยู่นะ เป็น part ชิ้นสีแดง ตรงนี้ นี่ 4แผงนี้นะครับ จะเป็น3ส่วน ก็จะเป็นในส่วนของ ชิ้นที่เป็น metallic ชิ้นสีดำ แล้วก็ชิ้นสีแดงนะครับ ตรงนี้มี4แผงนะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นของโล่ ก็คือ1แผงเนี่ยจะมีอยู่2ชิ้นนะครับ ก็รวมเป็น8ชิ้นนะครับของตัวโล่ ตัว metallic ที่ลงสีให้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะครับ มันก็ดูยังเป็นเงาเงาอยู่ แต่ว่าก็มีคลื่น ถ้ามองดูดีแล้วมันยังมีคลื่นอยู่ก็ตามราคาครับ งานก๊อป ไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมาตรงนี้เป็นชิ้น multicolor นะครับ ก็มีชมพูแดงนะครับ ชิ้นใสนะครับ แล้วก็ชิ้นเขียวใสตรงนี้ ตรงนี้น่าจะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะครับของตัวหน้าอก พวกนี้ก็จะเป็น ชุดเกราะแหละเป็นพวก part เกราะตรงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของด้านหลังเตาพลังงานนะ GN Drive ชิ้นเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เท่าที่ดูในส่วนของพลาสติกทั้งหมดเลยไม่เจอชิ้นส่วนเสียหายนะครับ อันนี้เป็นชิ้นโครงนะฮะ โครง ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นโครงนะครับส่วนของขา ก็จะเหมือน เป็นเงาเงานะครับเคลือบเงามาให้นะครับพวกนี้ อันนี้จะเป็นชิ้นโครงบวก part ของปืนนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง ดูรู้เรื่องไหม นี่ เนื่องจากว่า part มันเยอะนะเลยต้องจริงจังมากสำหรับงานจีนนะ แล้วก็ part เกราะนะครับ เกราะขาสีแดงนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ GN Shield 1 อันนะครับแล้วก็จะเป็นเกราะของแขนด้านบนจะเป็นด้ามดาบนะครับ ทั้งหมด6ชิ้นนะครับจะเป็น2ลูก8นี่แล้วก็มีชิ้นหลังมือ แล้วก็พวก GN Sword นะครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Multicolor เหมือนกันละมั้งนะ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้พ่นมานะครับแล้วก็สีแดงนะครับก็พ่นเงามาอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ part ชิ้นสีเขียว นี่2แผง อีก2แผงที่เหลือนะครับก็จะเป็นชิ้นโครงนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นโครงแล้วก็มี part มือมาให้ด้วยนะฮะ ข้อต่อต่างๆแล้วก็ part ชิ้นนี้นะครับ part ชิ้นสีแดงแล้วก็มีเคลือบเงาเป็นตัวเท้านะครับ แล้วก็จะมีจอยอันนี้ที่ยังไม่ได้พูดถึง แผ่นจอยตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของที่ใช้กับ โล่นะครับก็คือน่าจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างโล่ในแต่ละชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้น่าสนใจ เป็นยางนะครับอันนี้เป็นยางมาให้ สุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว decal นะครับ เป็น decal น้ำ แล้วก็สติกเกอร์ ซึ่งสติกเกอร์ก็คงอาจจะติดแค่ดวงตาอย่างเดียวนะครับ ไอชิ้นสีเขียวกับด้านล่างนี่ อาจจะไม่ติดนะ และแน่นอนในส่วนของ decal น้ำ ไม่รู้กล้องมันจะจับชัดมากแค่ไหนพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของติดกับโล่นะฮะ ซึ่งน่าจะใช้ตรงนี้ถ้าขยันพอนะส่วนพวกคำเตือนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ติดเพราะว่ามันยิบย่อยแล้วก็เยอะเกินไปนะ มาเน้นรายละเอียดที่ชิ้นใหญ่ดีกว่าแต่ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับความขยัน และนี่ก็คือแผงทั้งหมดนะครับของในกล่องนี้นะฮะ กันดั้ม Astraea Type F นะครับ หรือว่า แอสเทรีย นะครับ ก็แล้วแต่เรียกกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทำช่วงหลังๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Build Up แต่ อาจจะไม่ confirm นะครับ เพราะว่า part ค่อนข้างเยอะนะฮะ ทำคลิป Build Up ก็ต้องขยันประมาณหนึ่ง <laughs> ที่จะต่อแต่ละชิ้นให้ดูนะฮะ โอเคคร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดาบันนะครับ งานค่ายดาบันนะครับ Mobile Suit นะฮะ Astraea Type F นะครับ หรือว่า แอสเทรีย นะครับผมในสัดส่วนสเกล 1:100 นะครับ ราคาอันนี้ที่ได้มา 1,000 กับ 90 บาทนะครับ เป็นกล่องใหญ่เลยทีเดียวนะขนาดกล่องอย่างที่บอกไปก็คือ 60 คูณ 30 เซนนะฮะ แผง 33 แผงนะครับ ใช้เวลาต่อค่อนข้างน่าจะนานแน่นอน สีมีทั้งสีแดงนะครับ แล้วก็แดงเมทัลลิกนะครับ แยกสีมาให้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สติกเกอร์ก็มีเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานประกอบอื่นๆนะฮะ ที่เป็น ABS คิดว่าน่าจะเขียนมาหลอกๆนะ ไม่น่าใช่ ABS จริงนะ เพราะว่าจับแล้วมันค่อนข้างอ่อนนะครับ ฉะนั้นงานประกอบถ้าประกอบไม่ดีอาจจะขึ้นฝ้าได้นะครับผม ก็เดี๋ยวขอดูแล้วกันว่าตัวนี้ผมจะทำหักอีกหรือเปล่านะครับสำหรับงานค่ายดาบันโมเดลนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดกล่องนะครับ ถ้าเพื่อนชอบหรือสนใจนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม